สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Modern Combat ภาค ห้า นะครับ part ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อในด่านต่อไปกันนะครับ อ่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลย อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาใช้ปืนนี้มั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ อ่าโมเมื่อ part ที่แล้วเราเล่นด่านนี้ไปเดี๋ยวเรามาต่อกัน part เดี๋ยวเรามาต่อกันด่านนี้เลยนะครับ อ่ารอโหลดแป๊บนึงนะครับ ไปลุยกันเลย มันมาแล้ว นี่ headshot ปาระเบิด ตุ้ม โดนด้วยครับ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ อ่า เปลี่ยนปืนแป๊บนึง โอ้ย ไปผิดทางครับ ปาระเบิด ตูม headshot อ่า เข้า cutscene นะครับ
ここで何をしてやがる。殺してしまえ。誰だおめえは。
You okay?
He's dead. I killed him.
Give me that. 逃がすなよ。
Phoenix, take the door to your right.
You're not coming?
I have to help here. Go!
อ่า ผ่านแล้วนะครับ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ เดี๋ยวด่านหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้ากันละกัน เดี๋ยวก่อนจบ part นี้ขอไปดูของแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มีของปลดล็อกใหม่นะครับ อ๋อ นี่นะครับ อ่ะ ช่าง อ่า ปลดล็อกคันจับนะครับ อ่า ก็ ก็จบไปเท่านี้กันละกันนะครับสำหรับ part นี้เดี๋ยว part หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด่านนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะจบในด่านชุดนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวก็จะมาต่อกันด่านนี้กัน คือต้องไล่ให้หมดนะครับ อ่าสำหรับเกม Modern Combat Part สี่ ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน พบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ